สวัสดีครับ พบกับผมนะฮะ ช่องโจ๊กซ่าออนทีวีนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำกล้อง ตัวนี้เลยนะครับ กล้อง GoPro นะฮะ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีกรอบหลังนะครับนะฮะ กล้องตัวนี้ก็ประมูลมาได้ในราคา สองร้อย กว่าบาทนะครับ ก็มาดูกันว่าเล่นอะไรได้บ้าง วิธีเปิดนะฮะ ปุ่ม power นะฮะ เรากดเปิดปุ่ม power กันนะครับ โอเค มันก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้มานะครับ เห็นหรือเปล่า อ่า นี่ครับ อ่า เป็นการถ่ายดูนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะมี เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ วิธีแกะก็แกะตามนี้เลยนะฮะ โอเค เวลาแกะเราต้องเอาตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เราสามารถดึงตัวนี้ออกได้นะฮะ อ่า แล้วก็ตัวนี้ ตัวกล้องเปล่าๆมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ กล้องเล็กๆนะฮะ แล้วก็มันจะมีเนี่ยครับ เห็นไหม อ่า ตัวนี้เป็นช่องเสียบนะฮะ การ์ดนะครับ ตัวนี้ก็ช่องชาร์จ แล้วก็สามารถ โอนถ่ายข้อมูลได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี ทางนี้นะครับ เป็นปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะฮะ สำหรับ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ปุ่มเปิด แล้วก็มีข้างบนนะ มีไฟแสดงสถานะนะครับ แล้วก็ จะมีปุ่มตัวนี้นะครับ ส่วนความละเอียดนะครับ มันก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ แล้วกดที่โอเคนะครับ มันก็จะเปลี่ยน แบบให้เรา นะ ก็เปลี่ยนนี่เป็นรูป นะครับ โอเค แล้วก็ กดไปเปลี่ยนดู อ่า นี่เป็นคลิปที่ถ่ายนะครับ จะเป็นคลิปที่ถ่าย อ่า นี่ก็จะเป็นโหมดตั้งค่านะครับ อืม โอเค ชัดไหม โอเค ฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ เช่น วิธีปิดแล้วก็ปิดนะครับ Goodbye เห็นไหมครับ อืม ก็มีไม่มากนะครับ อุปกรณ์ก็มี มีแถมให้นะ ที่จับกับจักรยานนะครับ อุปกรณ์ของมันนะฮะ ก็จะมีกรอบนี้ แล้วก็มีกรอบ กรอบใสกันฝนด้วยนะครับ แพ็กเกจจิ้งผมว่ามันก็โอเคนะครับ แพ็กเกจดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้เป็นกล่องเปล่าของมันนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาทำนาฬิกานะครับ นาฬิกาอัจฉริยะ นาฬิกาอัจฉริยะตัวนี้นะครับ ผมจะมาทำตัวนี้ อ่า ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เนี่ยบอกสถานะได้ด้วย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ